นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บัดนี้ จะกล่าว เล่มที่หนึ่ง กันที่แปดเสขิยะหมวดที่สองต่อ ข้อยี่สิบเอ็ดว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันสลัดมือ ถ้าข้าวสุกติดกลางมือให้ล้างด้วยน้ำ ข้อยี่สิบสองว่าพึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันทำเมล็ดข้าวตก ข้อนี้ห้ามไม่ให้ปล่อยเมล็ดข้าวอันเหลือจากที่เข้าปาก ตกร่วงลงมาในบาตรก็ดีที่พื้นก็ดี ข้อยี่สิบสามว่าพึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันแลบลิ้น ข้อยี่สิบสี่ว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันทำเสียงดังจับจับ ข้อยี่สิบห้าว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันทำเสียงดังซุดซุด เสียงดังจับจับนั้น เกิดในขณะเคี้ยวของแข็ง เสียงดังซุดซุดนั้น เกิดในขณะซดของเหลวพึงระวัง ข้อยี่สิบหกว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันเลียมือ คำว่าเลียมือในที่นี้ ไม่หมายเอาเพียงแลบลิ้นเลียอามิสอันติดมือ แม้เอานิ้วเล็มอามิสอันติดมือนั้นเข้าปากก็จัดว่าเลียมือเหมือนกัน ข้อยี่สิบเจ็ดว่าพึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันขอดบาตร ข้าวสุกเหลือน้อยไม่พอเป็นคำ ห้ามไม่ให้กวาดตะล่อมรวมเป็นคำฉัน ทำเช่นนั้นเรียกว่าฉันขอดบาตร ข้อยี่สิบแปดว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่ฉันเลียริมฝีปาก ข้อยี่สิบเก้าว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่รับโอน้ำด้วยมือเปื้อนอามิส ธรรมเนียมพระฉันในครั้งก่อนฉันอิ่มแล้วจึงรับน้ำ ห้ามไม่ให้รับด้วยมือข้างที่เปื้อน ในบัดนี้รับน้ำพร้อมกับอาหาร พึงเข้าใจว่า ห้ามไม่ให้เอามือเปื้อนจับโอน้ำนั้น ถ้ามือเปื้อนทั้งสองข้างจะต้องล้างเสียก่อนแท้ ข้อครบสามสิบว่า พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่เทน้ำล้างบาตรมีเมล็ดข้าวในละแวกบ้าน ข้อนี้ หมายเอาการฉันในบ้านเสร็จแล้วล้างบาตรเทที่นั่น ในครั้งนั้นน้ำไม่มีกากข้าว ท่านคงเห็นไม่เป็นอะไร จึงห้ามแต่ที่มีเมล็ดข้าว ในบัดนี้ แม้น้ำไม่มีกากข้าวก็หาควรเทไม่ เทในกระโถนที่เขาจัดไว้ได้อยู่ เขาคงเอาไปเทอีกต่อหนึ่ง ถ้าเทเองในที่ไม่ใช่สำหรับเทของก็ไม่ควรเหมือนกัน ธรรมเนียมฉันอาหารนี้ ควรถือเป็นหลักได้แต่ใจความ คือต้องการความเรียบร้อย อย่ามัวหลงในพลความ คืออาการที่กล่าวไว้ เพราะอาการที่กล่าวไว้นั้น กล่าวตามความนิยมในครั้งนั้น ครั้นธรรมเนียมเปลี่ยนแปลงมา ขืนทำไปตามนั้น กลายเป็นสกปรกหรือมูมมามไปก็มี ชี้ตัวอย่างให้เห็นได้ ในชั้นผู้ดี เขาใช้บริโภคอาหารด้วยช้อนกับส้อม หรือด้วยช้อนกับตะเกียบ ฝ่ายพระมัวหลงไปตามอาการที่กล่าวในเสขิยะ ยังใช้เปิบด้วยมือ ดูเป็นเปรอะเปื้อนสกปรก เป็นที่รังเกียจของผู้อังคาสอันเป็นชั้นผู้ดี ควรสำเนียกวิธีฉันให้ถูกตามนิยมในสมัย ภิกษุผู้ไม่เอื้อเฟื้อในธรรมเนียมฉัน ฉันมูมมามสกปรกน่าชัง ถูกปรับอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ตั้งใจจะรักษาธรรมเนียม แต่ทำพลาด ด้วยไม่แกล้ง ด้วยเผลอ ด้วยไม่รู้ และภิกษุผู้อาพาธ ได้รับยกเว้นตามเคย เสขิยะหมวดที่สองจบพระวินัยยังมีต่อ บัดนี้ จักอ่านวินัยมุขเล่มที่หนึ่ง กันที่แปด เสขิยะต่อ ธรรมเทศนาปฏิสังยุตหมวดที่สาม มีสิบหกสิกขาบท สิบแปดข้างต้น สิบเอ็ดข้างต้น ว่าด้วยอาการของบุคคลดังนี้ พึงทำศึกษาว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่บุคคล ไม่ใช่ผู้เจ็บไข้ หนึ่ง มีร่มในมือ สอง มีไม้พลองในมือ สาม มีศัสตราในมือ สี่ มีอาวุธในมือ ห้า สวมเขียงเท้า หก สวมรองเท้า เจ็ด ไปในยาน แปด อยู่บนที่นอน เก้า นั่งรัดเข่า สิบ พันศีรษะ สิบเอ็ด คลุมศีรษะ ไม้พลองนั้น ยาวขนาดห้าศอกสำหรับใช้ตี เป็นคู่กับไม้ตะบองหรือไม้สั้นขนาดหนึ่งศอก อันสำหรับใช้ตีเหมือนกัน แต่หาได้กล่าวไว้ในที่นี้ไม่ ศัสตรากับอาวุธเป็นคู่กัน ต่างกันอย่างนี้ ศัสตรานั้นได้แก่เครื่องประหารมีคม เช่นดาบและหอก อาวุธนั้นได้แก่เครื่องยิง เช่นศรและปืน คำว่ามีของเหล่านี้ในมือนั้น หมายเอาตลอดถึง ผูกสอดของเหล่านี้อยู่ในตัว แต่ในอรรถกถาท่านอนุญาตศาสตราวุธที่สวมอยู่ในตัวแต่ไม่ได้กุม ข้อนี้น่าจะหมายเอาพวกทหาร ผู้ผูกสอดศาสตราวุธ และพวกพลเมือง ผู้พกศาสตราอยู่กับตัว เช่นพวกมลายูและพวกชวาพกกริชฉะนั้น การผูกสอดและพกศาสตราวุธเช่นนี้ เป็นตามธรรมเนียมของพวกชอบรบชอบสู้ ไม่ใช่แสดงความดุร้าย ท่านผ่อนให้ก็ชอบอยู่ เขียงเท้ากับรองเท้าต่างกันอย่างนี้ เขียงเท้ามีส้น รองเท้าไม่มีส้น แต่บางทีรองเท้าชนิดที่ห้ามไม่ให้ภิกษุใช้ ก็พลอยถูกเรียกว่าเขียงเท้าด้วย ร่มและเขียงร่มและเขียงเท้ารองเท้านี้ ครั้งโบราณถือว่าเป็นเครื่องไม่เคารพ จึงห้ามไม่ให้กั้นร่มและสวมรองเท้าผ่านลานพระเจดีย์ แต่ธรรมเนียมนี้ย่อมเปลี่ยนแปลงมา ชั้นคนสุภาพใช้สวมเขียงเท้าเข้าสมาคมนั้นๆ ตลอดถึงราชสมาคม กิริยาที่ไม่สวมเสียอีกกลับเป็นหมิ่นหรือเลว เพ่งความนี้แล้วควรอนุญาตเขียงเท้าที่สวมแล้วเป็นแสดงความสุภาพหรือความเคารพ เว้นไว้แต่เขียงเท้ารองเท้าที่สำหรับสวมอยู่ที่บ้านที่เรือน สวมเข้าสมาคมเป็นดูหมิ่น ยานนั้นคงหมายเอาชนิดที่ใช้หามหรือใช้ลากอย่างไปคนเดียว ถ้าเป็นชนิดใหญ่นั่งไปด้วยกันแสดงได้อยู่ ผ้าโพกนั้นในบางประเทศเขาใช้กันเป็นพื้นเมือง เช่นแขกบางพวกและพวกพม่าเป็นต้น เพ่งธรรมเนียมนี้กระมัง พระอรรถกถาจารย์จึงจำกัดห้ามเฉพาะผู้โพกศีรษะมิด ไม่เห็นปลายผมจุก แปลว่าถ้าไม่พันจนมิดปลายผมจุกใช้ได้ ในบัดนี้คนทั้งหลายใช้หมวกกันเป็นพื้น ควรจะเทียบด้วยผ้าโพก เขาสวมหมวกแสดงความไม่เคารพใช้ไม่ได้ ถ้าสวมตามธรรมเนียมของเขา เช่นพวกทหารในสนามเห็นว่าใช้ได้ พระวินัยยังมีต่อ บัดนี้จักอ่านวินัยมุขเล่มที่หนึ่ง กันที่แปด เสขิยะหมวดที่สามต่อ ข้อสิบสองว่า พึงทำศึกษาว่า เรานั่งอยู่ที่แผ่นดิน จักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ ผู้นั่งบนอาสนะ ข้อสิบสามว่า พึงทำศึกษาว่า เรานั่งบนอาสนะต่ำ จักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ ผู้นั่งบนอาสนะสูง ข้อสิบสี่ว่า พึงทำศึกษาว่า เรายืนอยู่ จักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ ผู้นั่งอยู่ ข้อสิบห้าว่า พึงทำศึกษาว่า เราเดินไปข้างหลัง จักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ ผู้เดินไปข้างหน้า ข้อสิบหกว่า พึงทำศึกษาว่า เราเดินไปนอกทาง จักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เจ็บไข้ ผู้ไปอยู่บนทาง ธรรมเนียมภิกษุถืออิริยาบถยืนเป็นเคารพ จึงห้ามไม่ให้ยืนแสดงธรรมแก่ผู้นั่ง ยืนทั้งผู้แสดงทั้งผู้ฟังได้อยู่ แม้ในอิริยาบถเสมอกัน ยังถือสูงถือต่ำ ถือหน้าถือหลัง นั่งต่ำแสดงธรรมแก่คนนั่งสูงกว่าห้าม ยอมแต่นั่งเสมอกัน เดินหน้าเดินหลัง เดินในทางนอกทางก็เหมือนกัน ในบาลีกล่าวถึงคนไม่เจ็บไข้ไว้ทุกแห่ง แปลว่า ยกเว้นให้ในเมื่อเขาเจ็บไข้ เช่น นั่งแสดงธรรมแก่คนเจ็บผู้นอนอยู่บนที่นอนก็ได้ แต่บางอย่างหรือโดยมากไม่เกี่ยวกับคนเจ็บเลย เช่น มีพลองหรือศาสตราวุธในมือ น่าจะเห็นว่า บทว่าไม่เจ็บไข้เติมขึ้นทีหลัง ในเมื่อปรารภถึงประโยชน์พิเศษอันจะพึงให้แก่คนไข้ เมื่อเติมมาไม่เติมทั้งหมดก็ลักลั่น ครั้นเติมเข้าทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้ ตามความพอใจของข้าพเจ้าไม่เติมเสียเลยดีกว่า ในสิกขาบทใดคนไข้ควรได้รับประโยชน์พิเศษ ก็แก้ไว้ ในอนาปัตติวาร เมื่อไม่แก้ตามนี้ จึงไม่มีอะไรจะแก้ เก็บเอาข้อยกเว้นตามเคยมาแก้ ดูเขไป อันหนึ่ง การห้ามแสดงธรรมแก่คนมีอาการไม่เคารพนั้น ก็ด้วยความนับถือเชิดชูธรรม น่าจะเห็นว่า เป็นข้อที่พระสาวกตั้งมากกว่าพระศาสดาทรงตั้งเอง นี้เป็นข้ออันหนึ่ง ซึ่งนักวินัยควรดำริ ในหมวดนี้มีปรับอาบัติทุกกฎแก่ผู้ไม่เอื้อเฟื้อ ขืนล่วงเลยตามเคย เสขิยะหมวดที่สามจบพระวินัยยังมีต่อ บัดนี้ จักอ่านวินัยมุขเล่มที่หนึ่ง กันที่แปด เสขิยะต่อ ปกิณกะหมวดที่สี่ มีสามสิกขาบท แสดงโดยสังเขปดังนี้ พึงทำศึกษาว่าเราไม่อาพาธ หนึ่ง จักไม่ยืนถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะ สอง จักไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ หรือบ้วนเขละบนของสดเขียว สาม จักไม่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะ หรือบ้วนเขละในน้ำ เป็นธรรมเนียมของภิกษุ นั่งถ่ายปัสสาวะ และสิ่งและทิ้งสิ่งโสโครกในนาในไร่ ที่เขาปลูกพืชและในน้ำที่บริโภคใช้สอยไม่ได้ ลานหญ้าที่เขารักษาในบัดนี้ สงเคราะห์เข้าในของเขียวสด ภูตคามที่เขาไม่ได้รักษาเป็นแต่ขึ้นรก หาได้จัดเข้าในที่นี้ไม่ น้ำนั้นในบ่อในสระที่คนขุดไว้ใช้ก็ตาม ในที่ขังอยู่เอง เช่นในหนองในบึงก็ตาม ในที่น้ำไหลเช่นในคลองในแม่น้ำก็ตามห้ามทั้งนั้น เว้นไว้แต่น้ำที่ไม่ใช้บริโภคเช่นน้ำเน่าน้ำทะเล ในคราวที่มีน้ำท่วมไม่มีที่บกจะถ่ายท่านอนุญาต คนสามัญมักเห็นการถ่ายของโสโครกลงในน้ำไหลไม่เป็นไร แต่พวกภิกษุเข้าใจมาก่อนแล้ว ว่าทำน้ำให้เสีย จึงมีธรรมเนียมห้ามตลอดถึงน้ำไหล แต่ธรรมเนียมนี้ ละเอียดเกินไปสำหรับคนพื้นเมือง จึงไม่มีใครรู้ถึง ในบทในหมวดนี้มีปรับอาบัติทุกกฎ เพราะไม่เอื้อเฟื้อและมีข้อยกเว้นตามเคย กันที่เก้า อธิกรณสมถะ ศัพท์นี้เป็นชื่อแห่งสิกขาบทหรือแห่งธรรม แปลว่าสำหรับระงับอธิกรณ์ มีเจ็ดประการ พึงรู้อธิกรณ์ก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจัดต้องทำ เรียกว่าอธิกรณ์ ท่านแจกประเภทเป็นสี่คือ วิวาท วิวาทะ ได้แก่การเถียงกันปรารภพระธรรมวินัย เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ นี้จะต้องได้รับชี้ขาดว่าถูกว่าผิด ความโจทหากันด้วยอาบัติเรียกอนุวาทาธิกรณ์ นี้จะต้องได้รับวินิจฉัยว่าจริงหรือไม่จริง กิริยาที่ต้องอาบัติหรือถูกปรับอาบัติ เรียกอาปัตตาธิกรณ์ นี้จะต้องทำคืน คือทำให้พ้นโทษ กิจธุระที่สงฆ์จะพึงทำ เช่นให้อุปสมบท เรียกกิจจาธิกรณ์ นี้จะต้องทำให้สำเร็จ อันพระธรรมวินัยนี้ เดิมก็เป็นแต่จำทรงกันมา ทั้งยังต้องการความอธิบายมาติกา คือภาษิตอันเป็นกระทู้ เป็นฐานะอยู่ที่ภิกษุทั้งหลาย จะปรารภพระธรรมวินัย แล้วมีความเห็นแผกกันและและเกิดเถียงกันขึ้น อย่าว่าแต่ในการไกลเลย ในบัดนี้เอง ก็ยังมีปัญหาปรารภกฎหมายบ้านเมือง อันนักกฎหมายเข้าใจต่างกันได้เหมือนกัน นี้เป็นทางเกิดแห่งวิวาทาธิกรณ์ เมื่อวิวาทาธิกรณ์เกิดขึ้นแล้ว ควรได้รับความชี้ขาดของท่านผู้รู้ว่าอย่างไรถูกอย่างไรผิด เพื่อวางไว้เป็นแบบแผน ไม่เช่นนั้น ความเข้าใจแก่งแย่งก็จะมีมากขึ้นทุกที จนไม่มีหลักว่าอย่างไรเป็นแน่ มีตัวอย่างครั้งในอโศกรัชกาล อันพระธรรมวินัยจะรุ่งเรืองไปได้นาน ก็เพราะมีระเบียบควบคุมไว้ ดังท่านเปรียบด้วยด้าย ยึดดอกไม้ที่ร้อยไว้ไม่ให้กระจัดกระจายฉะนั้น จึงจำเป็นจะต้องร่วมกันในแบบแผนอันเดียว พระวินัยยังมีต่อ บัดนี้ จักอ่านวินัยมุขเล่มที่หนึ่ง กันที่เก้า อธิกรณสมถะต่อ อันหนึ่ง พระธรรมวินัยจะรุ่งเรืองอยู่ได้นาน ก็เพราะพวกภิกษุประพฤติตามโดยเอื้อเฟื้อ ถ้ามีพวกอรัชชีไม่มีอายใจบาปลามกเข้ามาปนอยู่ พวกนั้นย่อมทำให้เศร้าหมอง จึงเป็นหน้าที่ของภิกษุผู้ประพฤติดี เมื่อรู้เห็นแล้วจะพึงกล่าวตักเตือนส่วนตน หรือแม้โจทย์ขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ เพื่อแก้ความประพฤติเสีย หรือกำจัดคนอลัชชีเสียจากสงฆ์ ข้อนี้ก็เป็นฐานะอยู่ว่า ภิกษุผู้ลามกจะได้ช่องหาความให้ภิกษุอื่นเหมือนกัน เช่นเมติยภิกษุ และภุมมชะและภุมมชกะภิกษุ ได้แต่งนางเมติยาภิกษุณี ให้ทูลฟ้องใส่ความใส่ความท่านพระทัพพมัลลบุตรต่อพระศาสดาฉะนั้น นี้เป็นทางเกิดแห่งอนุวาทาธิกรณ์ เมื่ออนุวาทาธิกรณ์เกิดขึ้นแล้ว ควรได้รับวินิจฉัยของท่านผู้รู้ ว่าจริงหรือไม่จริง และทำตามธรรม ไม่เช่นนั้น ความรังเกียจจะพึงเป็นไปในสงฆ์ เป็นเหตุแตกร้าวไม่ปรองดอง เมื่อท่านผู้รู้ได้วินิจฉัยเด็ดขาดแล้ว ภิกษุทั้งหลายควรฟังตาม จะเอาตามความเห็นของตนไม่ได้ เพราะตนเนื่องในสามัคคี ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีอำนาจอื่นจะวินิจฉัยได้ อันหนึ่งพระธรรมวินัยจะรุ่งเรืองอยู่ได้นาน ก็เพราะมีภิกษุปฏิบัติชอบดังกล่าวแล้วในหนหลัง พระศาสดาจึงทรงตั้งสิกขาบทเป็นเครื่องนำความประพฤติ มีปรับอาบัติแก่ภิกษุผู้ละเมิด นี้เป็นทางเกิดแห่งอาปัตตาธิกรณ์ อาปัตตาธิกรณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว จะต้องทำคืนตามตามวิธีอันสำเร็จด้วยสงฆ์หรือด้วยบุคคล ไม่เช่นนั้นสิกขาบทก็ไม่สำเร็จประโยชน์ มีไว้ก็เหมือนไม่มี ทุกรูปจึงควรจะยอมทำคืนเมื่อต้องอาบัติเข้าแล้ว อันหนึ่งพระศาสดา มีพระพุทธประสงค์ จะทรงมอบการปกครองคณะไว้แก่สงฆ์ ไม่ปล่อยให้บุคคลเป็นอิสระ จึงทรงพระอนุญาตให้สงฆ์เป็นผู้ทำกิจนั้นๆอันเนื่องด้วยการปกครองคณะ เป็นต้นว่ารับคนอุปสมบท ดังกล่าวแล้วในเรื่องอุปสัมปทา นี้เป็นทางเกิดแห่งกิจจาธิกรณ์ กิจจาธิกรณ์อันเกิดขึ้นแล้ว จะต้องทำให้สำเร็จ ไม่เช่นนั้น การงานก็ไม่เป็นไปโดยสะดวก จะอยู่เฉยๆด้วยไม่ทำอะไรเป็นไม่ได้ เพียงแต่ทำไม่ทันสมัย คณะยังเสื่อมทรามลงไปได้เหมือนกัน ภิกษุทุกรูปควรรู้สึกต่อหน้าที่อันนี้ แล้วร่วมใจกันทำกิจสงฆ์ให้สำเร็จ พระวินัยยังมีต่อ จะอ่านวินัยมุข เล่มที่หนึ่ง การที่เก้า อธิกรณสมถะต่อ เพราะเหตุนั้น พระศาสดาจึงทรงวางข้อสำหรับระงับอธิกรณ์ทั้งสี่อย่างนั้น ไว้เรียกว่าอธิกรณสมถะมีเจ็ดประการคือ ข้อหนึ่ง สัมมุขาวินัย แปลว่า ระเบียบอันพึงทำในที่พร้อมหน้า ได้แก่กิริยาระงับอธิกรณ์ในที่พร้อมหน้าสงฆ์ ในที่พร้อมหน้าบุคคล ในที่พร้อมหน้าวัตถุ ในที่พร้อมหน้าธรรมวินัย พร้อมหน้าสงฆ์ คือภิกษุเข้าประชุมครบองค์กำหนดเป็นสงฆ์ พร้อมหน้าบุคคลนั้น คือบุคคลผู้เกี่ยวข้องในเรื่องนั้น อยู่พร้อมกัน พร้อมหน้าวัตถุนั้น ได้แก่ยกเรื่องที่เกิดนั้นขึ้นวินิจฉัย พร้อมหน้าธรรมวินัยนั้น ได้แก่วินิจฉัยถูกโดยธรรมถูกโดยวินัย ข้อสอง สติวินัย แปลว่า ระเบียบยกเอาสติขึ้นเป็นหลัก ได้แก่กิริยาที่สงฆ์สวดประกาศให้สมมุติแก่พระอรหันต์ ว่าเป็นผู้มีสติเต็มที่ เพื่อระงับอนุวาทาธิกรณ์ที่มีผู้โจทย์ท่านด้วยศีลวิบัติ ข้อสาม อมุลหวินัย แปลว่า ระเบียบที่ให้แก่ภิกษุผู้หายเป็นบ้าแล้ว ได้แก่กิริยาที่สงฆ์สวดประกาศให้สมมุติแก่ภิกษุ ผู้หายเป็นบ้าแล้ว เพื่อระงับอนุวาทาธิกรณ์ที่มีผู้โจทย์เธอ ด้วยความละเมิดที่เธอทำในเวลาเป็นบ้า ถ้าชื่อนี้ไม่มีอะนำ คงแต่ว่ามุลหวินัย แปลว่าระเบียบที่ยังลงว่าเป็นบ้าจะสมเหตุสมผล ข้อสี่ ปฏิญญาตกรณะ แปลว่า ทำตามรับ ได้แก่ปรับอาบัติตามปฏิญญาของจำเลยผู้รับเป็นสัตว์ การแสดงอาบัติก็จัดว่าทำปฏิญญา ท่านนับเข้าในข้อนี้ด้วย ข้อห้า เยปุยสิกาแปลว่า ตัดสินเอาตามคำของคนมากเป็นประมาณ วิธีนี้สำหรับใช้ในเมื่อความเห็นของคนทั้งหลายเป็นอันมากแตกต่างกัน ให้ฟังเอาข้างมาก ข้อหก ตัสสะปาปิยสิกา แปลว่า กิริยาที่อย่างกิริยาที่ลงโทษแก่ผู้ผิด ในสมถขันธกะคัมภีร์จูลวรรค ท่านแสดงไว้เป็นวิธีเพิ่มโทษแก่ภิกษุผู้ประพฤติผิดอีกโสดหนึ่งจากความผิดเดิม เช่นเดียวกับคนทำความผิดหลายครั้ง ต้องรับโทษเพิ่มตามกฎหมายของบ้านเมือง แต่วิธีนี้ควรจะจัดไว้ในกัมมขันธกะ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าได้แก่กิริยาที่ตัดสินลงโทษแก่ผู้ผิด แม้ไม่รับเป็นสัตว์ แต่พิจารณาสมจริง ดังกล่าวไว้ในอนิยตสิกขาบทนั้น ข้อเจ็ด ติณวัฏฐารกะวินัยแปลว่า ระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้า ได้แก่ กิริยาที่ให้ประนีประนอมกันทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องชำระสางหาความเดิม วิธีนี้สำหรับใช้ในเรื่องที่ยุ่งยาก และเป็นเรื่องสำคัญ อันจะเป็นเครื่องกระเทือนไปทั่ว เช่นเรื่องภิกษุชาวเมืองโกสัมพีแตกกันเป็นตัวอย่าง สัมมุขาวินัยเป็นเครื่องระงับอธิกรณ์ได้ทุกอย่าง สติวินัย อมุฬหวินัย ตัสสะปาปิยสิกาสามนี้ เป็นเครื่องระงับเฉพาะอนุวาทาธิกรณ์ ปฏิญญาตกรณะ ติณวัฏฐารกะ ท่านกล่าวว่าเป็นเครื่องระงับเฉพาะอาปัตตาธิกรณ์ แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าใช้เป็นเครื่องระงับอนุวาทาธิกรณ์ด้วยก็ได้ เยภุยสิกาใช้เป็นเครื่องระงับเฉพาะวิวาทาธิกรณ์ สิกขาบทที่แสดงมานี้ มีจำนวนสองร้อยยี่สิบเจ็ด มีพระพุทธานุญาตให้สวดในที่ชุมนุมสงฆ์ ในวันอุโบสถทุกกึ่งเดือน รวมเข้าทั้งนั้นเรียกว่าพระปาติโมกข์ ถ้าเพ่งบางประการ เรียกว่าสิกขาบทมาในพระปาติโมกข์ ควรถือเป็นหลักพระวินัย หากจะติดขัดเพราะกาลเทศะอย่างไร ก็ยังควรถืออยู่โดยบรรยาย ไม่ควรเลิกเสียทีเดียว ไม่เช่นนั้นจักไม่มีอะไรเป็นหลัก หมู่อันตั้งอยู่ด้วยไม่มีหลัก ย่อมไม่มั่นคงยั่งยืน ข้าพเจ้าจึงขอแนะนำไว้อย่างนี้ พระวินัยจบ